ดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับเกมแล้วก็อ้ำเช่นเคยนะครับวิดีโอที่ผ่านมานั้นการแข่งมหาโหดนะเสมอกันเช่นเคย ไม่รู้ชนะหรือเปล่า วันนี้จะมาสอนน้องๆเล่นเกม จี ที เอ กันนะครับ เราใช้สูตรนะครับอาวุธที่หนึ่งครับ ซ้าย
ซ้ายขวา
ขวา
เอ็ก
L ไอสัตว์เอง
บน ล่างสี่เหลี่ยมซ้ายขวา
สี่เหลี่ยม ซ้ายขวา ครับอาวุธที่หนึ่งอ้ำลงมาดีสัตว์ให้เด็กน้องรู้ด้วยว่ามีอาวุธไหมเดี๋ยวดิลงมาลงมา ลงมาลงมาเลือกอาวุธอะ ลงจากรถเออดูน้องๆดูหันทางนี้ดิสัตว์คนเห็นไหมหันคนมาทางนี้บอกให้หันคนมาทางนี้เออเออนั่นแหละมันก็ดูหน้าจอในเกมไปเออหันคนมาทางนี้ นั่นแหละให้น้องดูด้วยว่ามีอาวุธอะไรมั่ง
มึงมึงถ่ายแบบนั้นเขาจะมองเห็นไหมสัตว์
เออเนี่ยมีปืนกลปืนเฮียนั่นแหละเออ <laughs> เออไม่ต้องเอาอาวุธที่สามนะมาดูอาวุธที่สามกัน
โอที่สามนะครับ
ซ้ายขวา
ซ้ายขวา สามเหลี่ยม เอ้ยไม่ใช่ผิดนะครับผิดนะครับ โทษครับ ซ้ายขวาสามเหลี่ยม ขึ้นล่าง โอ ผิดขอโทษนะครับผิดนะครับผิดครับ ซ้าย ขวา สามเหลี่ยม บน ล่าง โอ ซ้าย ขวา ไม่ติดนะครับ
สัตว์เอ้ยไม่ไหวนะเออมึงลงมาหน่อยลงลงหน่อย ชัดเกินเลยสัตว์เอ้ยมองไม่เห็นเออ มึงกดยังไง <laughs> แล้วแต่เมื่อกี้อ้ามันทำอะไรมันไม่รู้นะมาดูวุฒิที่สามกันนะครับ
กดแล้ว
ทำใหม่ทำใหม่ เอ่อ ซ้ายขวาสามเหลี่ยม บนล่างโอซ้ายขวาครับ
เสร็จแล้วนะครับ
จะได้จะได้อาวุธอาวุธอาวุธที่สามมานะครับ มาดูว่ามีอะไรมั่งนะครับ ก็มีสนับมีเลื่อย มีระเบิดแล้วก็เออปืนเฮีย
ระเบิด ลูกโม่ ลูกซอง
กล ก็ sniper ครับ
เอ็ม แจ็คลิง
เออ นี่โหดอะ
สไนเปอร์
โอเค
สนับ
แค่นี้ครับแล้วก็มีสูตรเพิ่มเงินอีกสูตรหนึ่งผมทำให้ดู ต้องไปที่ไกลต้องไปปอดรถหน่อย เออในป่าแหละ <laughs> บ้าหรือเปล่า อ่าไปดูสูตรเพิ่มตังค์นะครับ บนล่างซ้ายขวา x x L หนึ่ง R หนึ่งครับจะได้ตังค์มาสองแสนห้านะครับ นี่ได้แล้วส่วนชุดเกราะนี่ก็ ต้องทำไงดีวะ ต้องฆ่าตัวเองก่อนนะ อ่ะ ระเบิดดิสัตว์เออนั่นแหละครับ ทำชุดเกราะให้ดูครับ ชุดเกราะเออบนล่างซ้ายขวาสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม L หนึ่ง R หนึ่งครับได้ชุดเกราะ แล้วก็เพิ่มพลังนี่คือเพิ่มเลือดนะครับมาดูกันแต่กูต้องฆ่าตัวเองเยอะไม่อยากฆ่าตัวเองเลยวะ อ่า ระเบิดเออนั่นแหละ ขออีกครั้งหนึ่งครั้งหนึ่ง ระเบิดระเบิดระเบิด เออนั่นแหละ ครับตอนนี้เลือดก็ลดแล้วนะครับมาดูกันนะครับ เอ่อเพิ่มพลัง บนล่างซ้ายขวา O O L หนึ่ง R หนึ่งนะครับ ได้แล้วอุ้ยสัตว์
เพิ่มอีกครั้งนะครับ
เริ่มไม่ใช่ระเบิดว่ะ บนล่างซ้ายขวา O O แล้วก็ R หนึ่ง L หนึ่งครับ <laughs> แล้วก็ มีสูตรลดความต้องการตำรวจนะครับ ซึ่งติดดาวหนึ่งแล้วตอนนี้โอเคจะมาทำกันนะครับ บนขวาสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมล่างซ้าย x x ครับดาวจะหายนะครับ นั่นแหละครับ ดูกันเสกรถถัง ส่วนมากคนจะไม่ค่อยคิดรถถังกันเท่าไหร่แต่รถถังนี้โหดมากครับ ชนรถรถระเบิดยิงปืนได้ด้วยนะครับ โอเคมาดูกันครับ บน แอล หนึ่ง ล่าง อาร์ หนึ่ง ซ้าย แอล หนึ่ง ล่าง อาร์ หนึ่ง นะครับ นี่ครับรถถัง เดี๋ยวขี่ให้ดูกัน มันชนได้ ชนรถคนอื่นระเบิดเนี่ยครับแล้วก็ยิงยิงได้เนี่ยครับ โหด <laughs> พอละพอละ เขาต้องการตำรวจกันแป๊บนึงครับ บน ขวาสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมลงซ้าย x x โอเคมาแล้ว ไหนเนี่ย
เราไปสุดเลยครับ
มันสูตรครับรถระเบิดครับทั้งหมดต้องระเบิดเลยแบบหน้ากองเลยทำไปดู โอเค L หนึ่ง R หนึ่ง R หนึ่ง ซ้ายขวาสี่เหลี่ยมลง R headshot <laughs> ระเบิดเป็นหน้ากอง
จบเพียงแค่นี้นะครับ
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ข้างล่างด้วยครับสวัสดีครับ กด